จากกรณีที่นักร้องหนุ่มอิสลิกได้ไปร้องเพลงที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ย่านนนทบุรี และได้พูดถึงความไม่พอใจบนเวที โดยเขานั้นมองว่าเจ้าของร้านปฏิบัติกับตัวเองอย่างไม่ให้เกียรติ และยังเอาไปเปรียบเทียบกับศิลปินขาล็อกชื่อดังอย่างตูนบอดี้สแลม ว่าถ้าเจ๋งจริงก็ให้ขึ้นเวทีมาดวลกันในตอนนี้เลย โดยในภายหลังเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะคะ เจ้าของร้านได้เข้าพบทนายตั้มษิทราเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงว่า ในวันที่เกิดเหตุนั้นร้านได้มีการจ้างอิสลิกและได้มีการจ่ายค่าจ้างทั้งหมดไป สี่แสนห้าหมื่น บาท รวมๆแล้วทั้งวงเกือบ ห้าแสน บาท และประเด็นที่อิสลิกว่าทางร้านใช้คำพูดหยาบและนำไปเปรียบเทียบกับตูนบอดี้สแลมนั้นไม่เป็นเรื่องจริง ล่าสุดนะคะวันที่ สิบสาม ตุลาคมเว็บไซต์แห่งหนึ่งนะคะ ได้รวบรวมค่าตัวของศิลปินที่ไปโชว์คอนเสิร์ตตามร้านผับบาร์ต่างๆนะคะ ซึ่งอิสลิกเนี่ยมีค่าตัวเฉลี่ยอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาท ในขณะที่วงของตูนบอดี้สแลมนะคะ มีค่าตัวเฉลี่ยอยู่ที่ หกแสน บาทนั่นเอง